เอมม่าช็อกโกแลตมาให้ฉัน เราต้องละลายทุกอย่าง ได้เลย จุ่มลงไปในหม้อ มันดูน่ากินมาก ใช่แล้วอดใจไม่ไหวอยากลอง นี่มันอร่อยเกินบรรยาย ถือไว้นะ โอ้ ขอโทษเอมม่า เอากระบวยออกมาจากหม้อเลย ได้สิจะหามันให้เจอเดี๋ยวนี้เลย โอ้ มีคนเดินฉันลงไปในหม้อ แมรี่ เธอจะไปไหน โอ้ แล้วนี่ใครอะโอ้ไม่นะปีศาจช็อกโกแลตอยากกินฉัน วิดีโอใหม่อาหารจริงหรือว่าช็อกโกแลต ไปดูกันเลย มาหาคำตอบกันว่าสาวๆได้อะไรกัน กลิ่นเหม็นๆมาจากฝาของใครกันแน่ ไม่จริงนะมันคืออะไรอะแม่จ๋า นี่มันอือของใครกันเนี่ย ฉันจะอ้วกแล้วต้องออกไปเดี๋ยวนี้เนยขยะแขยงสุดๆ แมรี่ เอามันออกไปที เอาออกไปฉันไม่อยากกินมันนะ เออน่าขยะแขยง ดีนะที่โยนไปแล้วอะแปลว่าฉันได้ เออเหมือนกันงั้นเหรอ แต่ทำไมมันถึงไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะ มันอาจกินได้ก็ได้ โอ้ใช่ มันอร่อยมากๆช็อกโกแลตที่ฉันชอบ เจ๋ง แล้วนี่คืออะไร นี่ก็กินได้เหมือนกัน สุดยอดไปเลย ไม่อยากจะเชื่อกระดาษชำระจะอร่อยขนาดนี้ ต้องการอะไรเอมม่า
What?
ขอฉันกินกระดาษชำระด้วยได้ไหมอะ
No.
นะ ไม่เหรอ อากาศขนาดนี้เลย
Oh.
โอ้ฉันนึกไอเดียจริงๆได้แล้ว เอากระดาษชำระมาห่อตัวเองและแกล้งเป็นมัมมี่ แมรี่ ฉันคือมัมมี่ที่หิวโหย และฉันมาตามล่าเธอ ไม่นะ อย่ากินฉัน ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี แมรี่นี่ขี้กลัวจริงๆ ตอนนี้เอากระดาษออกก่อน แล้วก็มาเพลิดเพลินกับช็อกโกแลตแสนอร่อยกันเถอะ มาลองกัน เออใช่ มันอร่อยมากๆ ดีเกินบรรยายแล้วอยากกินมากกว่านี้ หยุดก่อนนะ มานับกันว่าใครเป็นคนแรก และนิ้วเลือกเธอ ฉันต่างหาก มาดูกันว่าฉันได้อะไร เจ๋งไปเลยไก่ KFC ของโปรดแล้วเธอได้อะไร ฉันก็ได้ KFC เหมือนกัน เจ๋งจังเลยได้ของอร่อย แต่ว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่านะ หรือว่าเป็นช็อกโกแลตกันแน่ โอ้โห มันคือช็อกโกแลต เจ๋งไปเลย แมรี่ดูนี่สิ ถ้าอย่างนั้นแปลว่าฉันได้ของจริง เจ๋ง ฉันชอบปีกไก่ทอด ฉันอยากกินมากกว่านี้อีกนะเนี่ยมันอร่อยมากเลยกินไม่ได้แล้ว นี่อย่าโยนขยะมาทางนี้สิระวังกว่านี้ได้ไหมอะ ไม่เหรอก็ได้งั้นเธอต้องเจอแบบนี้ นับจากวินาทีนี้ไปเป็นการต่อสู้ของปีกไข่ KFC และฉันพร้อมโจมตีแล้ว เธอจะโจมตีฉันงั้นเหรอ งั้นก็ได้ทางเข้าที่แล้วและฉันก็พร้อมสู้ สาวๆเธอกินด้วยกันดีๆได้ไหมอย่าขว้างของกินสิ เอมม่าไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอทำแบบนั้นได้ แมรี่เธอจะตอบโต้ยังไงล่ะ โอ้ใช่แล้วเอมม่าเป็นนักหลบของจริง เอาไปเลย สาวๆได้เวลาหยุดกันแล้วนะ แต่ว่ามันก็สนุกมากเลย สาวๆถึงกับหอบนะโอ้บางทีทางอาจกินได้ก็ได้นะ ใช่แล้วมันคือช็อกโกแลตจริงๆสุดยอด อ๋อฉันเห็นด้วยเลย นี่แมรี่เหลือฉันบ้างสิ ครั้งนี้อะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอกัน โอ้โหพริกแดง มันเผ็ดมากๆเลย แต่ว่าใครได้ช็อกโกแลตไปนะต้องมาดูกันใครจะเริ่มก่อน เอมม่าแมรี่ เร็วเข้าเอมม่า บางทีเธอได้ช็อกโกแลตก็ได้ก็ได้ฉันยอมแล้วแต่ขอคำเล็กๆก็พอ มาลองคำเล็กๆเท่านั้น โอ้โหฉันได้ขนมรูปพริกล่ะ ไม่นะไม่เอาพริกอะ มันเผ็ดมากๆปากฉันต้องไหม้แน่ๆเลย โอ้เดี๋ยวก่อนนะเอมม่าพริกนี้ไม่เผ็ดเลยดูสิไม่รู้สึกอะไรไม่เผ็ดเหรอก็ดีงั้นฉันกินของตัวเองให้หมดแล้วกันเพราะมันอร่อยมากๆ เอาล่ะแค่นี้หมดแล้วอร่อยจัง แมรี่กินให้หมดสิพริกของเธอนะ เร็วเข้ากินเลย ก็ได้ก็ได้ฉันกินให้หมดเร็วๆเดี๋ยวนี้ โอ๊ย ก็ไม่รู้สึกอะไรเลย โอ้ไม่นะฉันรู้สึกแย่มากเอมม่ามันกำลังลุกเป็นไฟแล้ว แมรี่เธอตลกจังเลยฉันขำไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวก่อนนะไม่อยากให้เรื่องนี้จบเลยงั้นก็เอาซอสพริกตาบัสโคเล็กๆให้เธอดื่มดีกว่า ใช่แล้วฉันต้องการน้ำ ขอบคุณนะเอมม่า แต่ว่าฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวก่อนนะนี่ไม่ใช่น้ำนี่ เอมม่า เออใช่แล้ว แมรี่อยากเป็นนักบินอวกาศ เออเธอตลกจังเลยอะ จากนี้ไปฉันเรียกเธอว่าดาวตก เอมม่าฉันกำลังหล่นได้ยินไหม ฉันได้ยินแล้วแล้วก็เห็นด้วยอย่าลองใส่ฉันนะ แมรี่เธอควรลดน้ำหนักสัก 2-3 โลนะเธอหนักเกินไปแล้ว แต่มันตลกมาก เดี๋ยวก่อนฉันเป็นคนแรก โอ้โห Kinder Surprise เจ๋ง แล้วของเธอละเอมม่า เอาว้าวเธอได้ Kinder Surprise เหมือนกัน แล้วใครได้ของจริงนะ มันดูคล้ายกันมาก งั้นมาแกะห่อและหาคำตอบกันดีกว่า แมรี่ระวังกว่านี้ได้ไหมเนี่ย มันบินใส่ฉันหมดแล้ว อะไรนะเธอพูดอะไรหรือเปล่า โทษทีนะกำลังยุ่งอยู่กับการแกะไข่ช็อกโกแลตนะ มันอร่อยจริงเลย โอ้โห และข้างในมันลึกกว่าช็อกโกแลตอีกด้วย สุดยอด ฉันอยากกินมากกว่านี้ และอันนี้คืออะไรนะ มันคือเยลลี่หมี เจ๋ง เอมม่าเธอสบายดีไหม อยากกินไข่ช็อกโกแลตเหมือนกันงั้นเหรอ งั้นก็จับให้ได้สิ ก็ได้ เดี๋ยวเราจะได้รู้กัน โอ้โห ช็อกโกแลตไข่ช็อกโกแลตเหมือนกัน ต้องอย่างนี้สิ โอ้ไม่นะ มันไม่ใช่ช็อกโกแลตอะ นี่มันแย่มากนะขยะแขยงฉันไม่อยากกินแล้ว เธอมันขี้แพ้เอมม่าฉันมีความสุขที่สุดกับช็อกโกแลตของฉัน แต่เธอได้ไข่ดิบ โอ้ว้าว ดูนี่สิช็อกโกแลตมัลติเซอร์ อยากได้ไหมขอบคุณนะ ไม่มีทาง แค่ล้อเล่นนะจะกินเองคนเดียว แมรี่ เธอทำให้ฉันนึกอะไรเจ๋งๆได้แล้ว ตอนนี้เรามาทำอะไรสนุกๆกันเถอะ แมรี่เดี๋ยวนะ เธอลืมไข่อีกใบหนึ่งนะ
Oops.
แล้วไง มันเป็นของเธอต่างหากล่ะ โอ้ ก็ได้ ฉันมีไอเดียอันนึง เราสามารถทำให้ไข่สุกได้ เปลี่ยนชุดเป็นเชฟ และก็ต้องมีเตาด้วย และก็กระทะ เยี่ยมมาก มาทอดไข่กันเถอะ พร้อมแล้ว ตอนนี้ฉันจะแสดงไข่ลอยฟ้าของเชฟให้ดู รับแล้วนะ นี่แมรี่อย่าดันสิ ให้ตายเถอะ ไข่เต็มหน้าฉันเลย ทำแบบนี้ทำไมเนี่ย ครั้งนี้มีอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอ โอ้โห มันคือไอโฟนใหม่เอี่ยมเลย เจ๋งมาก อยากรู้จังว่าใครได้ช็อกโกแลตและใครได้ของจริง เอมม่าได้โทรศัพท์ที่สวยจัง แล้วทำไมไม่ทำงานล่ะ ใช่ ของเธอคือช็อกโกแลตแน่แน่ งั้นก็กินให้อร่อยนะ แล้วแมรี่ล่ะ ใช่ แมรี่ได้ของจริง เจ๋งไปเลย มาถ่ายรูปเซลฟี่กันดีกว่า เอมม่า เธออยากถ่ายรูปกับฉันงั้นเหรอ ถ้าจะทำให้รูปมันแย่ ฉันอยากถ่ายรูปคนเดียวสวยๆ ดูเหมือนว่าเอมม่ามีแผนอะไรบางอย่างอีกแล้ว เธอจะไปไหนนะ แม่จ๋าสัตว์ประหลาดมาจากไหนกัน โอ้ไม่นะ ไอโฟนเครื่องใหม่หล่นพื้น มันพังแล้ว แมรี่ไม่ต้องร้องไห้นะ เอมม่าทำอะไรสักอย่างสิ เธอแกล้งจนเพื่อนกลัวเลย แมรี่อย่าร้องไห้นะ อยากได้ช็อกโกแลตของฉันไหมอะ มาอร่อยมากๆเลยนะ เธอให้ฉันจริงๆเหรอ น่ารักจังเลยแน่นอนจะกินให้หมด เอมม่ามาเปิดพร้อมกันไหม โอ้โห มันคือโค้ก ของอร่อย เราโชคดีมากๆเลย มาลองกันดีกว่า เอ๊ะทำไมเปิดไม่ได้อะ โอ้ให้ตาย อ๋อ มันคือช็อกโกแลต เจ๋งจังเลย แมรี่ฉันได้ของที่ทำมาจากช็อกโกแลตล่ะ งั้นฉันก็ได้ของจริง มันอร่อยไม่แพ้กัน เออใช่แล้ว อร่อยจังเลย เธอดื่มได้ไหมอะ ต้องลอง โอ้โห มีบางอย่างอยู่ข้างในด้วย มันคือลูกกวาดเจ๋ง ฉันชอบโค้กแบบนี้มากๆ แมรี่ดูนี่สิ เห็นขนมข้างในปะ
Please.
แน่นอนไม่ให้หรอก ให้ตายเธอไม่ต้องเยอะ เธอตะกาจังเลยอะ เธอยังมีทั้งขวดเลยนะ ไม่ให้ ทำกับเพื่อนแบบนี้ได้ยังไงกัน
Oh.
ก็ได้ เดี๋ยวฉันทำอะไรให้เธอดู ดูนี่สิเอมม่าไม่อยากจะเชื่อเลย อะไรโอ๊ย เธอทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันเต็มไปด้วยน้ำโค้ก แต่บอกตรงๆมันอร่อยมากๆ